ปัญหาในการบูรณาการท้องถิ่น ปัญหาที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นอาจจะแตกต่างกัน แต่ปัญหานี้ถ้าเกิดขึ้นแล้ว ก็จะนำไปสู่การบูรณาการในระดับท้องถิ่นได้ยากขึ้น นั่นก็คือการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทางการเมืองครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นำไปสู่การที่ไม่สามารถใช้ทรัพยากรบุคคลร่วมกันในระดับท้องถิ่นได้ เหมือนกับ การที่ปล่อยให้การเมืองท้องถิ่นนั้นเป็นไปตามยถากรรม เลือกผิดก็ผิด เลือกถูกก็ถูก สิ่งต่างๆเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดครับ แต่ถ้าเป็นการรับฟังเสียงอันแท้จริงของประชาชนอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็สามารถที่จะขบคิดวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ หรือตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างลงตัว โดยไม่ขัดต่อระเบียบทางราชการ สิ่งต่างๆเหล่านั้นอาจจะเป็นคำตอบที่ดีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติวิธี ภายใต้การปกครองส่วนท้องถิ่น ทุบข่าวให้นุ่ม ฟังข่าวให้ชัด กับรายการทุบข่าวนุ่ม โดยบ้านสหกรณ์สังคม บ้านที่คุณเองไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักครับ